เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วนะครับผมสำหรับนิยายครอบครองโลกโดยการฝึกฝนบุตรแห่งโชคชะตาวันนี้เป็นตอนที่ สิบเอ็ดและสิบสอง นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ติดตามข้าอย่างนั้นเถิดฮันดูเจ้าได้ตัวตึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้ตามความเข้าใจของฮันดูเจ้าอาชญาที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้ล้วนแต่มีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาและมักจะมีผู้ติดตามดูเป็นจำนวนมากที่คอยติดตามพวกเขาไปทุกที่และพร้อมที่จะถูกพวกเขาสั่งใช้งานต่างๆเพราะคำแนะนำโดยบังเอิญจากอาชญาที่หาที่แบบไม่ได้เหล่านี้มันจะเกิดประโยชน์กับพวกเขาไปตลอดชีวิตและการติดตามลักษณะนี้มันก็แตกต่างกันไปในแต่ละคนบางคนอาจจะทำการได้ติดตามหลังจากที่ทำการพบเส้นทางของตัวเองในขณะที่บางคนจะทำการติดตามไปตลอดชีวิตแต่อย่างไรก็ตามฮันดูเจ้าไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะได้พบกับผู้ติดตามเร็วขนาดนี้และยิ่งไปกว่านั้นโรจริงๆก็ไม่ใช่ผู้ติดตามที่มีคุณสมบัติทั่วไปแต่เป็นอาชญาด้านตาจากตระกูลเทพตาหัวใจดาบของฮันดูเจ้ามีความเข้าใจชัดเจนเธอนั้นเข้าใจว่ามันเป็นเพราะว่าเธอมีร่างกายดาบแห่งความโกลาหลและด้วยความช่วยเหลือจากคัมภีร์ดาบแห่งความโกลาหลที่อาจารย์ได้มอบให้มันก็สมควรที่จะรับการติดตามจากอาชญาแห่งตาเธอนั้นมีร่างกายจิตวิญญาณแห่งตาโดยกำเนิดและมาจากตระกูลเทพตาเธอสามารถเข้าใจเจตจำนงระดับแปดในขอบเขตมนุษย์ตั้งแต่ยังเด็กและเธอก็มีอนาคตที่สดใสส่วนข้านั้นเพิ่งจะทำการศึกษาเจตจำนงแห่งตาและเจ้าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้ามีต้นกำเนิดมาจากที่ใดเจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าต้องการจะทำการติดตามข้าน้ำเสียงของฮันดูดาวได้เงียบสงบและดวงตาของเธอก็ได้ดูแจ่มใสราวกับว่าเธอนั้นสามารถมองทะลุจิตวิญญาณของผู้คนได้โรชิงชิงได้สบตากับฮันดูดาวและพูดขึ้นมาอย่างตรงไปตรงมาว่าด้วยคุณสมบัติและความแข็งแกร่งของข้าข้านั้นยังไม่ได้แข็งแกร่งเพียงพอที่จะติดในห้าอันดับแรกของคนรุ่นดาวของตระกูลโรด้วยซ้ำทรัพยากรที่ข้าทำการฝึกฝนเป็นนานมันมีจำกัดและข้าอาจจะไม่สามารถกลายเป็นจักรพรรดิได้ในช่วงชีวิตของข้าในขณะนี้มันเป็นช่วงเวลาแห่งการแข่งขันครั้งใหญ่โดยมีอาชญาที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้มากมายเข้ามาโลกใบนี้เพื่อทำการแข่งขันแย่งชิงโชคชะตาและโอกาสหากข้ายังคงเย่อหยิ่งต่อไปข้าก็อาจจะกลายเป็นบันไดให้กับผู้อื่นภายในอนาคตแม้ว่าน้องสาวเพิ่งจะทำการศึกษาเจตจำนงแห่งดาบก็ตามแต่ความเข้าใจของเจ้านานเกี่ยวกับวิธีการใช้ดาบมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนภายในชีวิตของข้า น้องสาวจากคำแนะนำของเจ้ามันนั้นกระทำให้ข้ารู้แจ้งขึ้นมาในทันทีเจ้าควรจะเป็นอาชีพที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้และจะทรงประกาศไปตลอดกาลข้ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่จะทำการติดตามเจ้าและฟังคำสอนของเจ้าส่วนภูมิหลังของน้องสาวมันไม่ได้สำคัญอะไรกับข้าเธอเพื่อนของน้องสาวก็คือเพื่อนของข้าและศัตรูของน้องสาวก็คือศัตรูของข้าหลังจากที่โรชิงชิงพูดจบแสงในตาของเธอก็ได้สว่างขึ้นเมื่อกี้นี้เธอไม่ได้ทำการรายงานรูปร่างและอาณาจักรของเธอแม้แต่น้อยแต่อาชญาตาที่ตรงหน้าของเธอได้ทำการเปิดเผยความแข็งแกร่งและจุดอ่อนของเธอโดยไม่ลังเลพรสวรรค์และที่มาของคนผู้นี้อาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่เธอจินตนาการเอาไว้นี่คืออาชีพที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ผู้ที่สามารถดึงดูดความสนใจจากเจมลงดาบตาโรชิงชิงเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้สำหรับผู้ชิงชิงการได้พบกับอาชีพที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ในทรัพยากรแห่งตาแห่งการสร้างสรรค์ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในชีวิตของเธอแต่หากเธอพลาดไปก็ควรจะต้องเสียดายไปตลอดชีวิตดังนั้นโรชิงชิงจึงได้ทำการตัดสินใจดื้อโดยไม่ลังเลงั้นก็มาทำการติดตามข้าก่อนฮันดูเจ้าได้ทำการพยักหน้าเล็กน้อยโรชิงชิงแสดงสีหน้าแห่งความสุขและทำการควบแน่นที่เป็นอย่างของเธอด้วยความเคารพให้กลายเป็นเครื่องรางโจที่มีรูปตาและส่งมันให้กับฮันดูเจ้าพร้อมกับกล่าวขึ้นมาว่าขอบคุณน้องสาวนี่คือเครื่องหมายแห่งจิตวิญญาณของข้าเมื่อไรก็ตามที่น้องสาวต้องการให้ข้าทำอะไรเจ้าสามารถติดต่อข้าได้ในทันทีว่าแต่ข้ายังไม่รู้เลยว่าจะเรียกเจ้าว่าอะไรดีฮันดูเจ้าได้ทำการกล่าวขึ้นมาเบาๆว่าเรียกว่าจูก็แล้วกันเธอไม่ได้บอกชื่อจริงของเธอฮันดูเจ้าเข้าใจเป็นอย่างดีถึงความสำคัญของร่างกายดาบแห่งความโกลาหลที่อยู่ในร่างกายของเธอกระดูกดาบสูงสุดในอดีตมันเคยดึงดูดความโกรธของทารกเต่าโดยกำเนิดถ้าหากร่างกายดาบแห่งความโกลาหลนี้ได้ถูกเปิดเผยมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาที่ไม่จำเป็นมายิ่งขึ้นเธอไม่อยากจะเปิดเผยว่ารากฐานของเธอนั้นอยู่ในที่ไหนก่อนที่เธอจะมีความแข็งแกร่งเพียงพอเมื่อเห็นเช่นนี้โรชิงชิงก็ไม่ได้ถามคำถามใดๆเพิ่มเติมแต่ได้ทำการขอคำนับและกล่าวขึ้นมาว่าน้องสาวจูถ้าหากเจ้าต้องการให้ข้าทำสิ่งใดโปรดบอกข้ามาเถิดให้ข้าจัดการพวกมันด้วยตัวเองเสียก่อนฮันดูยาวได้ทำการไส่หัวเล็กน้อยและมุ่งหน้าไปยังข้างหน้า ในอากาศที่ไม่ไกลจากข้างหน้ามันมีนกฟีนิกซ์น้ำแข็งที่กำลังโบยบินปีกของมันนั้นเป็นสีขาวราวกับหิมะและขนแต่ละเส้นก็เต็มไปด้วยพื้นผิวของน้ำแข็งที่ดูลึกลับและมีความซับซ้อนฟีนิกซ์น้ำแข็งรู้สึกว่ามีคนกำลังเข้ามามันจึงมองไปที่ฮันดูจาวด้วยความดุร้ายฟีนิกซ์น้ำแข็งได้กลายร่างเป็นลำแสงสีขาวและโจมตีพวกเขาทั้งสองก่อนที่พวกเขาจะเข้าใกล้ความหนาวเย็นที่รุนแรงก็ได้เข้าปกคลุมพวกเขาราวกับว่ามันสามารถแช่แข็งความว่างเปล่าทั้งหมดได้น้องสาวจูระวังเอาไว้นี่คือฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งมันมีเจนโนแห่งตาเจ็ดสิบแปดประเภทอัจฉริยะหลายคนได้ถูกมันกำจัดออกไปจากซากปรักหักพังดาบแห่งการสร้างสรรค์มันนั้นดุร้ายไปอย่างมากโรชิงชิงได้ทำการกล่าวเตือนฮันดูดาวได้ทำการใส่ข้อมือของเธอเล็กน้อยจากนั้นแสงดับเพลิงจำนวนสามตัวก็ได้พุ่งออกจากมือของเธอและทะลวงเข้าไปในลำคอและดวงตาของฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งในเวลาพร้อมกันร่างของนกฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งได้แข็งทื่อไปชั่วขณะหนึ่งจากนั้นก็ได้จะสลายไปในสวรรค์แดโตราวกับว่ามันนั้นไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนสลายแถมยังได้สลายให้ทันทีโรชิงชิงถึงกับต้องตะลึงออร่าที่ฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งเพิ่งปลดปล่อยออกมานานมันเพียงพอที่สามารถเทียบเคียงได้กับออร่าของตัวตนที่แข็งแกร่งในจุดสูงสุดของขอบเขตวิญญาณที่แท้จริงในขณะที่น้องสาวจูแสดงเพียงแค่ทักษะดาบไฟทั่วไปนี่มันเป็นไปได้อย่างไรโรชิงชิงคิดว่าเมื่อกี้นี้น้องสาวจูเพิ่งจะทำลายพายุแห่งทรัพยากรได้อย่างง่ายดายดังนั้นการทำตาฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งในทันทีนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่อย่างไรก็ตามเธอก็ยังคงไม่เข้าใจว่าน้องสาวจูสามารถทำได้อย่างไรเจตจำนงตาในฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งตนนี้ไม่ใช่เพียงแค่เจ็ดสิบแปดชนิดแต่มันคือแปดสิบแปดชนิดเจตจำนงดาบที่ซ่อนเร้นอยู่อีกสามประเภทก็คือเจตจำนงดาบกระหายเลือดเจตจำนงดาบเยือกเย็นและเจตจำนงดาบขโมยจิตวิญญาณเจตจำนงดาบทั้งสามได้ซ่อนลึกอยู่ในลำคอและดวงตาของมันตราบใดที่เราใช้ทักษะดาบเพลิงที่ง่ายที่สุดในการโจมตีจุดสำคัญในเวลาเดียวกันเราก็จะสามารถทำลายมันได้อย่างง่ายดายฮันยูยาวได้ทำการอธิบายอย่างไม่ใส่ใจมากนักแปดสิบเอ็ดประเภทอย่างนั้นเธอแววตาแห่งการดูแลได้ฉายแววอย่างชัดเจนในดวงตาของโรจริงๆหลังจากที่ฟังคำอธิบายของฮันดูยาวเธอก็ได้ทำการเปรียบเทียบกับฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งในความทรงจำของเธอและได้เข้าใจ วิถีแห่งตาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไม่น่าไปเจอเธอที่อัจฉริยะระดับหลายคนไม่สามารถรับมือกับฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งตากลายเป็นว่าพวกเขาไม่เข้าใจแม้แต่เจตจำนงของตาที่มาจากฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งด้วยซ้ำน้องสาวจูเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของฟีนิกซ์ปีศาจน้ำแข็งได้ในพริบตาเธอชนะถึงจริงๆฮันดูเจ้าได้ทำการถอดรหัสตรงหน้าได้สำเร็จและโรชิงชิงก็ได้ทำการติดตามมาอย่างใกล้ชิดเมื่อเผชิญกับการสร้างตาอันซับซ้อนของฮันดูเจ้าเธอก็จะทำการวิเคราะห์และอธิบายให้โรชิงชิงได้ฟังซึ่งทำให้โรชิงชิงได้รับประโยชน์ไปอย่างมากหนึ่งชั่วโมงต่อมาฮันดูยาวได้สร้างเจตจำนงแห่งตาขึ้นมานับพันและขอบเขตเจตจำนงดาบของเธอก็ได้เปลี่ยนแปลงเป็นเจตจำนงดาบระดับที่สามในขอบเขตมนุษย์ทุกคนทุกแห่งที่เธอผ่านไปแม้ว่าจะเป็นภูเขาก้อนหินใบหญ้านกอสูรปลามาแต่เมฆฝนทะเลเพลิงและอื่นๆอีกมากมายล้วนแต่กลายเป็นเถ้าถ่านและหายไปตลอดกาลในโลกแห่งตาแม่น้ำดับแห่งความมืดมิดโรชิงชิงได้อุทานขึ้นมาหลังจากที่ทำการถอดรหัสได้หนึ่งชั่วโมงพวกเธอก็ได้เดินทางไปเกือบหนึ่งร้อยไมล์แม่น้ำอันกว้างใหญ่ที่คำรามขึ้นมามันทอดแต่ข้ามผ่านความว่างเปล่าเบื้องหน้าเจตจำนงตามากกว่าหลายร้อยชนิดได้มาบรรจบกันและรวมเข้าด้วยกันและออร่าอมตะก็ได้พุ่งกระจายไปด้วยท้องฟ้านี่คือแม่น้ำดาบคงมิงก่อนที่พวกเธอจะรู้ตัวพวกเธอเข้าใกล้แม่น้ำดาบคงมิงแล้วน้องสาวจูพวกเราจำเป็นต้องอ้อมไปทางอื่นหรือไม่โรชิงชิงได้ทำการกล่าวทางเธอเพิ่งเห็นด้วยตาของตัวเองในฉากที่เทพดาบน้ำแข็งได้ทำการท้าทายแม่น้ำดาบแห่งนภาและได้ทำการล้มเหลวและเธอเองก็เข้าใจว่าแม่น้ำดาบแห่งนภานั้นน่ากลัวเพียงใดในความคิดเห็นของเธอแม้ว่าศิษย์น้องจูจะสามารถทำลายการสร้างสรรค์ที่มีความเจริญดาบประเด็นได้อย่างรวดเร็วแต่ขอบเขตเจริญดาบของเธอเพิ่งจะทะลุไปถึงขอบเขตดาบที่สามของขอบเขตมนุษย์ดังนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากที่เธอจะสามารถจัดการกับแม่น้ำดาบแห่งนภาได้เธอควรจะหลีกเลี่ยงมันไปก่อนแล้วค่อยมาทำการท้าทายอีกครั้งเมื่อมีโอกาสไม่จำเป็นเราจะทำการลองดูฮันดูเราได้ทำการไสหัวเบาๆน้ำเสียงของเธอนั้นสงบเป็นอย่างมากเธอนั้นมีแต่ความมั่นใจในตัวเองดวงตาของโรชิงชิงได้เป็นประกายและใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความคาดหวังแม่น้ำดาบแห่งนภาที่ในเวลาสามพันปีที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถทำลายมันได้น้องสาวจูจะสามารถทำลายมันได้จริงอย่างนั้นเลย
ฮันดูเจา
ได้ให้รั่วชิงชิงทำการหยุดอยู่ในที่แห่งนี้จากนั้นเธอก็ได้เหยียบขึ้นไปบนอากาศและทำการเดินเพียงลำพังไปยังแม่น้ำดาบแห่งนภาการท้าทายของเทพดาบน้ำแข็งก่อนหน้านี้มันทำให้เกิดเสียงดังจนดึงดูดผู้ตนจำนวนมากแต่เมื่อเทพดาบน้ำแข็งได้ล้มเหลวในการท้าทายอาชญาดาบบางคนก็ยังไม่ได้ออกไปพวกเขานั้นยังคงอยู่ไกลกับแม่น้ำดาบแห่งนภาเพื่อเรียนรู้การใช้ทักษะดาบแม่น้ำดาบแห่งนภามันกว้างประมาณร้อยฟุตและทอดยาวมากกว่าร้อยมาอัตราการไหลในแต่พื้นที่มันล้วนแตกต่างกันออกไปบางที่ก็ไหลเชี่ยวบางที่ก็เชื่องช้าและบางที่ก็เชี่ยวกาจไปอย่างมากและบางทีก็มีน้ำวนพืชพันธุ์นานาชนิดเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วป่าที่ว่าน้ำไปมารวมถึงเต่าและมังกรที่จำศีลดูมันเหมือนกับแม่น้ำขนาดใหญ่จริงๆมีบางคนได้นั่งสมาธิอยู่ในห้องป่าและรับรู้การเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนไหวของแม่น้ำดาบนภาบางคนที่เป็นไปมาพร้อมกับดาบของตัวเองต้องมองไปที่เตียจมงดาบที่สปอร์กลางหนึ่งในสองประเภทภายในแม่น้ำดาบแห่งนภาและยังมีชายหนุ่มในชุดสีขาวที่ยืนอยู่บนแม่น้ำดาบแห่งนภาทำการไร่รำดาบที่อัดแน่นไปด้วยบรรยากาศจนเกิดอาณาเขตสุญญากาศรอบตัวเขาน้ำในแม่น้ำที่อยู่รอบๆไม่สามารถเข้าใกล้ตัวเขาได้เลยมันได้สักกระเด็นไปทั่วทุกทางราวกับเคลื่อนที่ของกันน้ำแต่อะไรก็ตามความเสียหายที่ชายหนุ่มในชุดสีขาวก่อขึ้นต่อแม่น้ำดาบแห่งนภามันยังคงมีจำกัดสิ่งนี้เป็นเสมือนกับมดที่กระโดดขึ้นมาบนหลังของช้างซึ่งมันไม่ใช่การท้าทายต่อแม่น้ำดาบแห่งนภาและแม่น้ำดาบแห่งนภาก็จะทำการเพิกเฉยต่อมันฮันดูดาวได้ก้าวขึ้นไปบนแม่น้ำดาบแห่งนภาในที่ห่างไกลชายหนุ่มที่สวมชุดดำที่ถือดาบอยู่กลางอากาศได้หันศีรษะเข้ามามองเขาได้ทำการขมวดคิ้วด้วยความเย็นชาเจ้าที่กล้าที่จะกล้าเข้าไปในแม่น้ำดาบแห่งนภาโดยเจียมบงดับระดับสามในขอบเขตมนุษย์อย่างนั้นเลยเจ้านั้นกำลังมองหาความตายอยู่หรือไม่ฮันดูดาวได้ทำการเพิกเฉยและเดินตรงเข้าไปในแม่น้ำดาบแห่งนภาและทันใดนั้นกระแสน้ำบนขนาดใหญ่ก็ได้พุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้าพร้อมกับเสียงฟ้าร้องที่แผ่วเบาและทำการโจมตีเข้าใส่ฮันดูดาวหลังจากที่มันปรากฏออกมามันก็ได้ทำให้ผู้ตนหลายคนที่กำลังฝึกฝนดาบอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเปลี่ยนสีหน้าเป็นความโกรธในทันทีเดชบงดาบพายุแห่งดาบ เจตบงตาพายุแห่งน้ำตาเป็นการรำรวจเจตบงตาสิบแปดประเภทรวมถึงเจตบงตาเมฆสายฟ้าเจตบงตาแห่งการหมุนเจตบงตาแห่งการรัดคอเจตบงตาลมพายุและเจตบงตาแห่งความเร็วและจะมีอื่นๆอีกมากมายซึ่งมันเป็นสิ่งเหมือนกับมังกรที่กำลังดูดน้ำเจตบงตาพายุแห่งน้ำสามารถรวบรวมพลังจากท้องฟ้าและปฐพีเพื่อทำการต่อสู้กับศัตรูในเวลาเดียวกันแม้แต่ผู้ฝึกฝนตาที่ทำการศึกษาเจมลงแห่งตาในระดับที่เจ็ดของขอบเขตมนุษย์ก็ไม่อาจจะสามารถทำมีมันตาโดยไม่รับบาดแผลใดๆแต่หากเจ้าไม่ฟังข้าเจ้าจะต้องทุกข์ทรมานอย่างแน่นอนชายหนุ่มในชุดสีดำได้มีสีหน้าที่เยาะเย้ยในขณะที่เขากำลังพูดอะไรประชดเขาก็ต้องเปิดตากลัวและกล่าวขึ้นมาด้วยความไม่อยากจะเชื่อทำไรตามันเป็นไปได้ยังไงข้อมือของฮันดูเจ้าได้สั่นเล็กน้อยจากนั้นแสงตาที่มีพื้นผิวเหมือนกับน้ำแข็งก็ได้จมลงเข้าสู่โซนเตของพายุแห่งตาในอีกสิบห้านาทีต่อมาพายุแห่งตาที่เหมือนกับมังกรดุจนาก็ได้หายไปเงียบๆภายในอากาศแม้แต่คลื่นยักษ์ที่พัดพาท้องฟ้าที่หกกันนำพร้อมกับพายุแห่งตาก็ได้หายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้ชายหนุ่มในชุดสีดำตกใจไปอย่างมากจงรู้สึกว่าความเข้าใจทั้งหมดของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและจิตใจของเขาก็ได้ว่างเปล่าไปทั้งหมดในดินแดนซากปรักพังดาบแห่งการสร้างสรรค์ทั้งหมดการทำลายการสร้างสรรค์ดาบทั่วไปมันเป็นเรื่องยากไปอย่างมากแต่หญิงสาวผู้นี้ที่เชี่ยวชาญเจตจำนงตาในระดับที่สามของขอบเขตมนุษย์เท่านั้นกลับสามารถทำลายพายุแห่งตาในแม่น้ำดาบแห่งนภาได้สำเร็จท่านต้องรู้ก่อนว่ามันมีเจมดาวอมตะอยู่ในแม่น้ำดาบแห่งนภาเธอกล้าที่จะทำมันได้อย่างไรในขณะที่ฮันดูดาวได้ทำลายพายุแห่งตาแม่น้ำดับแห่งนภาทั้งหมดก็ได้ตกลงในทันทีมันได้สงบนิ่งอย่างสมบูรณ์กระแสน้ำฝนที่หมุนด้วยความเร็วที่รวดเร็วน้ำที่ไหลอย่างเชื่องช้าป่าที่ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วคลื่นที่เต้นรำในอากาศร้อนแต่นิ่งสงบแม่น้ำดับแห่งนภาทั้งหมดดูเหมือนจะเข้าสู่พื้นที่เวลาแห่งความเงียบสงบอย่างแท้จริงและในคู่ต่อมาแม่น้ำดับแห่งนภาทั้งหมดก็ได้เหมือนกับมังกรที่กดเกียร์ที่ตื่นมาจากการหลับไหลมันได้เกิดความโกลาหลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนวังน้ำวนที่รุนแรงกระแสใต้น้ำที่บาคางและพืชพันธุ์ก็ได้เติบโตขึ้นมาอย่างไม่เป็นระเบียบเจ็ดมองดับพันร้นตา และออร่าที่อันตรายที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้แผ่ซ่านไปทุกมุมของแม่น้ำดาบแห่งนภาชายหนุ่มในชุดสีดำซึ่งกำลังทำการฝึกฝนดาบอยู่ในแม่น้ำดาบแห่งนภาก็ได้ร้องขึ้นมาและร่างกายทั้งหมดของเขานั้นก็ได้สลายกลายเป็นผุยผงและได้หายไปในแม่น้ำดาบแห่งนภาในทันทีแสงแห่งดาบได้พุ่งผ่านท้องฟ้ามีผู้คนทำการหลบหนีอย่างรวดเร็วและได้ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าที่อยู่ห่างไกลออกไปพวกเขาทุกคนได้มองไปยังทิศทางของแม่น้ำดาบแห่งนภาด้วยความตกตะลึงพวกเขาทั้งหมดต่างก็เป็นผู้ฝึกฝนดาบที่กำลังฝึกฝนทักษะดาบใกล้กับแม่น้ำดาบแห่งนภาเมื่อพวกเขาสัมผัสได้ถึงความวุ่นวายในแม่น้ำดาบแห่งนภาพวกเขาก็ทำการหลบหนีออกไปให้ทันทีเพราะกลัวว่าจะได้รับผลกระทบหลังจากที่เห็นกระเด็นแปลในแม่น้ำดาบแห่งนภาผู้ฝึกฝนดาบหลายคนก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและอดไม่ได้ที่จะร้องขึ้นมาด้วยความประหลาดใจแตกสลายอย่างนั้นเลยใครกล้าที่จะทำลายแม่น้ำดาบแห่งนภากันเจตจำนงดาบของเธออยู่เพียงแค่ระดับสามของขอบเขตมนุษย์เท่านั้นแต่เธอกลับสามารถทำลายเจตจำนงดาบในแม่น้ำดาบแห่งนภาได้พรสวรรค์ชิ้นนี้หายากไปอย่างมากในโลกแต่น่าเสียดายที่เธอนั้นใจร้อนมากเกินไปเธอไม่รู้เลยว่าเจตจำนงดาบทั้งหมดในแม่น้ำดาบแห่งนภามันมีความสมบูรณ์และการเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียวมันก็สามารถส่งผลกระทบต่อแม่น้ำทั้งหมดได้การทำลายเจตจำนงดาบใดๆมันจะดึงดูดความสนใจของแม่น้ำดาบแห่งนภาทั้งสามด้วยการสนับสนุนของเจตจำนงดาบอมตะเว้นแต่ว่าแม่น้ำดาบแห่งนภาทั้งหมดจะถูกทำลายลงเจตจำนงดาบใดๆที่ถูกทำลายเป็นนานก็จะสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ถ้าหากคุณล้มเหลวในการแก้ไขปริศนาของดาบอมตะแม้แต่ร่างกายหลักของคุณก็อาจจะต้องพัวพันด้วยเช่นกันอย่างในที่สุดจิตวิญญาณก็อาจจะรับบาดเจ็บและในกรณีที่เลวร้ายที่สุดจิตวิญญาณนั้นจะสลายตัวและเริ่มพังทลายลงใช่ใครแม้แต่เทพดาบน้ำแข็งก็ยังไม่กล้าที่จะทำลายเจตจำนงดาบใดในแม่น้ำดาบแห่งนภาเธอไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนเจตจำนงดาบระดับสามในขอบเขตมนุษย์การที่จะทำลายเจตจำนงดาบในแม่น้ำดาบแห่งนภามันคือลูกวัวแรกเกิดที่ไม่ได้มีความเกรงกลัวเสือหากใครก็ตามที่มีสามัญสำนึกเกี่ยวกับดาบแห่งการสร้างสรรค์เพียงแค่เล็กน้อยพวกเขาก็จะไม่หุนหันพลันแล่นเช่นนี้คนนี้เป็นคนบ้าหรือไงในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่เจตจำนงดาบของพายุแห่งดาบในแม่น้ำดาบแห่งนภาก็ได้รับการฟื้นฟูเจตจำนงดาบทั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดชนิดในแม่น้ำดาบแห่งนภาทั้งหมดได้ทำการเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกันและทำการครอบคลุ ฮันดูยาเอาไปเจตจำนงดาบอันแหลมคมได้เต็มไปด้วยทุกมุมภายในขวังป่าและยังมีปกวีแห่งตาอมตะที่เรียนตาได้แทรกซึมอยู่นี่คือแม่น้ำดาบนภาที่แท้จริงพลังที่แสดงออกมานั้นมันมีความน่ากลัวไปอย่างมากกว่าตอนที่เผชิญหน้ากับเทพดาบน้ำแข็งการแสดงออกของฮันดูเจ้าไม่ได้เป็นแปรภายใต้เงาสะท้อนของหัวใจดาบและที่ติของเธอการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนทุกอย่างในเจดวงตาของแม่น้ำดาบแห่งนภาปรากฏอย่างชัดเจนภายในจิตใจของเธอฮันดูเจ้าได้ก้าวออกไปอย่างเบาๆจากนั้นก็ทำการโบกมืออย่างไม่ใส่ใจแสงดาบที่มีออร่าต่างๆได้พุ่งออกมาจากมือของเธอและได้ตกไปที่พื้นที่ต่างๆของแม่น้ำดาบแห่งนภาซึ่งทำให้ผู้คนตกใจไปอย่างมากพวกเขาพบว่าสาวน้อยผู้นี้ได้ใช้ดาบที่มีจำนวนตามากกว่าสิบประเภทได้ตามต้องการและบางประเภทก็มีลักษณะตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงมันเป็นไปได้อย่างไรสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกตะลึงมาอย่างยิ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้สถานที่ที่แสงดาบร่วงโรยมันจะพังทลายลงอย่างเงียบเชียบแม้ว่าจะเป็นเจตดวงตาของพืชพันธุ์เจตจำนงตาของพื้นที่ของกันตามตราบใดที่มันสัมผัสได้กับเจตจำนงตาของหญิงสาวผู้นี้พวกมันก็จะถูกสลายหายไปโดยไม่ทันตั้งตัวเพียงพริบตาเจตจำนงดาบที่สิบถึงสามสิบประเภทในแม่น้ำดาบแห่งนภาก็ได้สลายหายไปความเร็วในการเกิดใหม่ของเจตจำนงตาในแม่น้ำดาบแห่งนภานั้นช้ากว่าความเร็วในการถูกทำลายไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามฮันดูยาวก็คิดว่าวิธีการทำลายเช่นนี้มันช้าเกินไปเธอจึงเริ่มที่จะเดินเข้าไปในแม่น้ำดาบแห่งนภาอีกครั้งฮันดูยาวได้นิ่งสงบราวกับว่าเธอนั้นกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนหลังป่าและทุกครั้งที่เจตจำนงดาบของเธอที่ส่งออกไปมันก็จะสามารถทำลายแม่น้ำดาบแห่งนภาได้บางส่วนหลังจากนั้นเพียงไม่กี่อึดใจแม่น้ำดาบแห่งนภาทั้งหมดก็ได้พังทลายลงไปในความว่างเปล่าโดยไม่เหลือร่องรอยใดๆของการมีอยู่เอาไว้และทันใดนั้นเจตจำนงดาบอันบริสุทธิ์และทรงพลังก็ได้พุ่งออกมาจากสถานที่ที่แม่น้ำดาบแห่งนภาหายไปและตรงเข้าไปจางคิ้วของฮันดูเจ้าเจตจำนงดาบนี้ดูเหมือนว่าจะมีอยู่ในสวรรค์ไดโรมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยได้แผ่ออร่าความเป็นอมตะออกมาและไม่สามารถทำลายได้ มันคือเจมยงดาบอมตะฮันดูดาวที่ทำการตัวหอรวมแม่น้ำดาบเพนภาเธอได้รับการยอมรับโดยเจมยงดาบอมตะที่อยู่ภายในนางในขณะนี้คืนที่ไม่สามารถมองเห็นได้ปรากฏขึ้นดังกระทันหันรอบตัวของฮันดูดาวและมันก็ได้เลือนรางหายไปอย่างรวดเร็วและคนทั้งคนก็ได้หายไปอย่างเงียบเงียบในซาปราพังดาบแห่งการสร้างสรรค์เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับผมครับ